ราคาทองคำศุกร์ที่ผ่านมาทะยานขึ้นอย่างมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าในระหว่างวันทองคำจะมีการพักตัวลงมา แต่ระดับต่ำสุดในวันศุกร์ที่บริเวณ 1,821 แต่จะเห็นได้ว่าทองคำปรับตัวสูงขึ้นแข็งแกร่งนะคะ มี 3 ประเด็นหลักที่หนุนทองในช่วงวันศุกร์ค่ะ ส่วนหนึ่งคือเป็นการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอย่างดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจากมหาลัยมิชิแกนที่ออกมาแย่เกินคาดนะคะแต่ปัจจัยที่เข้ามาหนุนทองจริงๆจะเป็นความตึงเครียดในประเด็นเรื่องของยูเครนค่ะ เป็นความตึงเครียดระหว่างรัสเซียแล้วก็ชาติตะวันตกนะคะ หลังจากที่สหรัฐเองออกมาระบุค่ะว่ารัสเซียเนี่ยเรียกได้ว่าพร้อมที่จะบุกยูเครนได้ทุกเมื่อนะคะ แล้วก็เตือนให้ชาวอเมริกันเนี่ยมีการ ออกจากยูเครนนะคะ ภายในระยะเวลา 48 ชั่วโมงค่ะ รวมถึงสหรัฐเองนะคะ ก็มีการย้ายเจ้าหน้าที่ในสถานทูตส่วนใหญ่ออกจากยูเครนเช่นเดียวกันนะคะ ปัจจัยนี้เองค่ะ ส่งผลหนุนทองคำกระตุ้นแรงซื้อทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ อีกส่วนหนึ่งคือประเด็นเรื่องของยูเครนดันตัวราคาน้ำมันให้ปรับตัวสูงขึ้น อย่างตัวสัญญา WTI แล้วก็ Brent นะคะ ก็มีการปรับตัวสูงขึ้นแต่ระดับเกือบจะใกล้ๆ 100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเรียบร้อยแล้ว ซึ่งราคาน้ำมันหรือราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่กระตุ้นความกังวลเรื่องของอัตราเงินเฟ้อแล้วก็หนุนทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องของเงินเฟ้ออีกทางหนึ่งนะคะปัจจัยเหล่านี้ค่ะช่วยหนุนทองแล้วก็หนุนให้ทองคำผ่านระดับสูงสุดของวันก่อนหน้าบริเวณ 1,841 รวมถึงทะลุระดับสูงสุดของเดือนก่อนหน้าเดือนมกราคมบริเวณ 1,853 จนกลายเป็นปัจจัยที่ 3 ที่หนุนทองเพิ่มเติมก็คือแรง follow buy รวมถึงแรงขายแรงซื้อนะคะเพื่อปิดสถานะขายค่ะ ปัจจัยเหล่านี้เองผลักดันให้ทองคำค่ะพุ่งขึ้นอย่างมากนะคะ พุ่งขึ้นจากโลบริเวณ 1,821 เนี่ยขึ้นมาเรียกได้ว่า test high บริเวณ 1,865 US dollar ounce ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เชื่อได้ว่าราคาทองคำในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์นะคะ ความตึงเครียดในยูเครนมีการพัฒนาการไปในด้านไหนนะคะ ท้ายสุดแล้วถ้าหากว่ารัสเซียเนี่ยไม่ได้มีการบุกยูเครนนะคะ ปัจจัยเหล่านี้จะทำให้ทองคำถูกขายออกมาในที่สุดค่ะ กลับกันถ้าหากว่ารัสเซียมีการบุกยูเครนจริงๆนะคะอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้ทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นต่อได้ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ราคาจะมีความเปราะบางแล้วก็ยังมีความผันผวนรออยู่นะคะ ดังนั้นใครที่มีการถือสถานะทองคำเอาไว้นะคะ ถ้าหากว่าทองคำมีการดีดตัวขึ้น แล้วไม่สามารถผ่านแนวต้านซึ่งเป็นไฮเดิมของวันศุกร์บริเวณ 1,865 ถึง 1,877 ซึ่ง 1,877 จะถือว่าเป็นระดับสูงสุดเดิมของทองคำในเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนในการทยอยขายแบ่งไม้ในการขายออกไปเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ จากสถานการณ์ที่อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คาดคิดค่ะ ในขณะที่การเข้าซื้อนะคะ แนะนำว่ารอการอ่อนตัวของราคาอย่างเช้านี้ทองคำมีการพักตัวลงมาค่ะ จุดที่จะใช้ในการแบ่งไม้ในการเข้าซื้อจะอยู่บริเวณ 1,849 ถึง 1,844 US dollar ounce นะคะ นี่คือไม้แรกสำหรับคนที่ไม่ได้มีทองคำติดมือเอาไว้นะคะ แต่แนะนำว่าถ้าหากทองคำมีการหลุดระดับ 1,840 US dollar ounce ให้ชะลอการซื้อออกไปก่อนนะคะ เพื่อรอดูแนวรับในโซนประมาณ 1,829 US dollar ounce ค่ะ แนะนำขึ้นขายนะคะ ลงมาทยอยแบ่งไม้เข้าซื้อ แล้วก็ stop loss ฝั่งซื้อถ้าหากทองคำมีการหลุดระดับ 1,829 US dollar ounce นะคะ เบื้องต้นนอกจากเรื่องของประเด็นยูเครนที่นักลงทุนจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแล้ว สัปดาห์นี้มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐหลาย ๆ ตัวที่น่าสนใจค่ะ แล้วก็อาจจะทำให้ทองคำมีการเคลื่อนไหวผันผวนได้นะคะ อาทิเช่นค่ะ วันอังคารจะมีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือตัว PPI รวมถึงดัชนีภาคการผลิต Empire State Index นะคะ หลังจากนั้นในวันพุธค่ะจะมีการเปิดเผยยอดค้าปลีกของสหรัฐ รวมถึงการผลิตภาคอุตสาหกรรมค่ะ ก่อนที่วันพฤหัสจะมีการเปิดเผยตัวจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ และวันศุกร์จะมีการเปิดเผยยอดขายบ้านมือสองของสหรัฐค่ะ นอกจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐแล้วนะคะ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือเฟดจะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมประจำเดือนมกราคมในช่วงกลางดึกของคืนวันพุธนะคะ ก็ต้องดูว่าในรายงานการประชุมมี issue มีประเด็นอะไรที่ตลาดยังไม่รับรู้หรือไม่ รวมถึงประเด็นเหล่านั้นจะกระทบต่อการคาดการณ์การดำเนินนโยบายการเงินของเฟดอย่างไรนะคะ ที่น่าสนใจมากกว่านั้นค่ะ สัปดาห์นี้จะมีถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดหลายรายนะคะ อาทิเช่นคุณเจมส์บุลลาร์ดประธานเฟดเซนต์หลุยส์ในช่วงประมาณ 4 ทุ่มของวันนี้นะคะ รวมถึงจะมีถ้อยแถลงของคุณรอเลต้าเมสเตอร์นะคะในช่วงคืนวันพฤหัส วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ก็จะมีถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดหลายราย อาทิเช่นคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์หนึ่งในคณะผู้ว่าการเฟด คุณจอห์นวิลเลียมประธานเฟดนิวยอร์ก แล้วก็คุณลอร่าบานาร์ดหนึ่งในคณะผู้ว่าการเฟดนะคะ แน่นอนว่าสัญญาณในเชิง hawkish นะคะสนับสนุนการเร่งขึ้นดอกเบี้ย หรือแม้แต่กระทั่งแรงหนุนการขึ้นดอกเบี้ย 0.5% ในเดือนมีนาคม จะเป็นปัจจัยกดดันทองคำกลับกันถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เฟดคัดค้านการขึ้นดอกเบี้ย 0.5% ในการประชุมเดือนมีนา ก็อาจจะหนุนทองคำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่เชื่อว่าปัจจัยที่จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของทองคำนะคะ ว่าทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อหรือไม่ หรือจะเกิดแรงขายขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในประเด็นของยูเครนเป็นหลักค่ะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนต้องติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิด แล้วก็พยายามรักษาความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนให้มีความสมดุลค่ะ ก่อนจะลากันไปนะคะเบนขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น 80%ทุก Product ในตลาด TFEX นะคะ ลดตั้งแต่สัญญาแรกไม่มีขั้นต่ำ แล้วก็ใครสนใจเทรดในตลาด Futures นะคะ แต่เป็น Futures ต่างประเทศค่ะ YLG Futures ร่วมมือกับ CME Group นะคะ ตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย พานักลงทุนไทยค่ะ ไปเทรดสัญญา Futures ต่างประเทศแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Crude Oil Futures นะคะ Indices Futures Cryptocurrency Futures รวมถึง COMEX Gold Futures ค่ะ